ชาร์จแบตขึ้นมาข้างบน
พี่เลิฟ ปลาเห็ดถึงทุกคนแล้วค่ะอร่อยมาก ร้อยอ่ะ
เอาไปใช่ไหมเอาขึ้น
มีกระดูกกรุบกรุบกรับกรับ วันนี้หนูไม่กินข้าวหนูกินปลาเห็ดอย่างเดียวเลย กินปลาเห็ดกับแกงเหลือง <laughs> แกงเหลืองกุ้ง
ไม่ก็ได้ ที่จะมีหนึ่งเราไม่ได้
แบ่งให้เอแล้ว ให้เอชยาให้เสนาลิง แต่วันนี้ คุณอาภพรเขา ไม่กินข้าวเขาไดเอทค่ะ เอหนูชิมปลาเห็ดแล้วก็มา
ฮะปลาเห็ดนี
ค่ะ
่
เนี่ยพี่เอน่ากินมากเลย
ชิมแล้วมาบอกหน่อยสิเป็นไง
สับใช่ไหม
คุณเบรก
สับสับสับเข้าไป
ค่ะ ใช่ คุณเบรกเทปสอง
ปิดไมค์ยัง พักไอ้นี่หน่อย
อร่อยมาก
มา
ฝีมือเขาแน่นอน
อร่อยพี่แก่ไหม
ร้อยร้อยร้อย
ปลาที่กินอะไร
อาภายึดข้างบนแล้ว
อืม
ร้อนแน่ๆ นะ มานะ ศิลปินคนต่อไปคือใครอ่ะ สวยสัมภาษณ์
สุดยอด
กินเสื้อ
มันอร่อยตรงที่มันมีสับทั้งก้างอะเนาะ อร่อย
คุณแม่รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ป้าจะขอบคุณมากลูก หนูชิมยังปลาเห็ดอ่ะ
อยากกินจ่อมอยู่
รีบชิมเลยแล้วจะได้ยินเสียงพูดหน่อยเพราะว่ามันจะหมด3 นาทีแล้ว
อุ้ย
คลิปอ่ะ
อ๋อเหรอ แบบนี้แหละ
อร่อยไหม
แบบนี้แหละบ้านเรา
อร่อยอร่อย confirm
แบบนี้แหละบ้านเรา
อร่อยอร่อยพี่เล็ก
ต้องมีข้างแบบนี้นะ กลับๆเงี้ย เจ๊ว่างั้นนี้เลยนะเที่ยวหน้าเอามาอีกนะ
อร่อยมาก <laughs> ได้ยินแล้วนะพี่เล็กเอบอกเอามาอีกนะ